The Community Down a Stickman
จะ <laughs> สวัสดีชมยังผมซันเดอร์ซีบีนะอยู่กับเกม ดาว Stickman Epic อีกรอบหนึ่งนะครับอยู่กับ OA ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ เมื่อกี้เอทำอะไรครับผมจะเปิดรายการแล้ว
เช่นเคย
เลยเผลอพูดเร็วเร็วผิดปกติเร็วเกินไปก็ไม่ดี โอเคครับต่อกัน
เด็ก
ต่อ part ที่แล้วเราไปถึงด่าน อะไรเนี่ย
บังคับอะบังคับตุ๊กตา
นี่ด่านอะไรเนี่ย
หรือว่าด่านผึ้งวะ
ใช่มีขวานกับไฟ ข้างล่างมีข้างล่างด้วย
มี ดาว
มาข้างล่างทำไมโอ้โหโอ้โหโอ้เหมือนโต๊ะมันจะจ่อเผา
แม่ง เผาเลย ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยมันเผาไม่ได้
มันเห็บหรือตัวอะไร
เผาใหญ่ใช่ไหม ไม่ ทำยังไงอ่ะเอ้ยตัดต้นไม้
เอาขวานไปสับมันไง
นี่ขวานผมเนี่ย สับต้นไม้
ปวก
ฉับอู้
ไม่น่าเชื่อ
ทำยังไงอ่ะเผาต้นไม้ได้ปะเดี๋ยวไปลองดูก่อน ไป
เผา
เอ๊ะ สับให้หมดเลยดีกว่า
อะไรมึงเผาอยุธยาวะอยากจะรู้จริงๆสงสัยเป็นกุ้ง
อะไรอ่ะ
กุ้งมึงเผาอยุธยา
ทำเมาแปลกๆก็อย่าสนใจมันนะครับ
<laughs>
เมื่อไหร่มันจะหักสักทีเนี่ย วาดขวานเลย
ไม่หักนะ ไม่น่าเชื่อใหญ่โต
ขวานอันมันเริ่ม ตอก
การ
ตอก มันไม่พังสักทีนึง
มันตมันตัดหรือว่ามันแค่โยกตัวนะลองดูดิ
เอ้ยตอกตอก ตอก อ้อตายแล้ว
ลองเผาดูสิ
เผาต้นไม้ เผาได้เปล่าเฮ้ยเผาได้ อ้าวเอาเผาแล้วเอาเผาให้มันตกลงมาเลย
แล้วลองขวานสับ
เผาต้นไม้มันตกลงมา
เพื่อต้นไม้มันจะอ่อนแรงลง
ใช่เหรอ นี่ต้องว่ามันแหลมๆมันจะได้แบบเอ้า ว่ามันแหลมๆหน่อยมันจะได้ไอ้นี่ อะไรอะ ได้คมขึ้น
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
ใครฮัทเชย
เผาอีกรอบนึงเอ้ย อะไรเนี่ย
รอบมันนะ จุดไฟ
เฮ้ยจุดไฟได้ด้วย
มิน่าเชื่อสิตกใจ
1 3
ดุ้ง
4
สี่ ไอ้สี่
จุดไฟได้ก็ไม่บอกไง
บอกไปแล้วแต่ไม่ฟัง
เอ๊ะ ตอนไหน
<laughs>
จุดไฟ มีขวานตัวตรงนั้น เก็บดิ เก็บ โอ้ช่างเถอะ
มีแมงมุมตัวนั้น ข้างขวามือ
แมงมุมตัวน้อย เผาใหญ่ไม่ได้อะ
ไม่ได้
มันมีไฟโคมไฟอย่างนี้ให้เพื่ออะไร เพื่ออะไร
เพื่อ
ไปข้างล่างเราคงเคลียร์อะไรไม่ได้หรอกไปบนดีกว่า เนี่ยมันมีไฟตามทางนะ
รอยเท้า รอยเท้าสไปเดอร์แมน
เฮ้ยบิ๊กฟุตหรือเปล่า นั่นมีกระดาษด้วย
ฟืนที่มันลด กระดาษ
ฟุต
กระดาษ
เก็บ เรียบร้อย นั่นมีระเบิด
จุด
อู้เลออัดไหม เลอไม่ดังหรอกอุ้ย อุ้ยจิ๊กซอว์จะเก็บยังไงอีกแล้วเนี่ย
โชคดีลุง
โอ้ เดี๋ยวขวานสับหินเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลย
สับไม่ได้ จะเก็บยังไงเนี่ยจิ๊กซอว์ชิ้นนี้
อยากจะบอกว่า I don't know
I don't know เผาอู้โทษจ้า เอ้ย เอา
อ้าว
แท่งไฟนี่เกรียม
ไม่
จุดไฟไว้
ไม่เกรียม
โอ้โหไม่อยากจะบอกนะ เห็นอะไรสัก
ว่าได้บูมแน่
เห็นอะไรบางอย่าง
น่าสนุก
โอ้ย
น่าลอง โยนทั้งแท่งเลยแม็ก
ยัง ไม่อยากลองตอนนี้
ยังเลยนะ
แต่อยากลองแล้วเอ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเอ้ยเพื่อนเรานี่นะ
รู้สึกคิด หยิบระเบิดน้ำปลาตรงหินน่ะ
จะหยิบยังไงล่ะ
กดตัว E
ถุยอุ้ยโอ้โห
เกิดอาการระเบิดตาย
บางครั้งมันก็แรงไปนะ
เวอร์
โอ๊ยบางครั้งมันก็แรงไป
จิ๊กซอว์
โยงเนี่ย อ้อย อย่าระเบิดโดยตรงเลยถ้าฉลาดอะ
จิ๊กซอว์
ต้องว่าตรงซ้าย วิ่ง อู้ดู
ได้แล้ว
โอ้โหรอดเลย
ไม่น่าเชื่อ
ไปรู้สึกจะระเบิดเยอะเป็นพิเศษนั่น เก็บครับ
จิ๊กซอว์ ไม่น่าเชื่อ
โอ้ยมันมีถ้ำด้วยล่ะไม่ไปอ่ะ อยากมาหาเพื่อน
ลาซิบราหรือเปล่า
เพื่อน เผาเพื่อน
ถ้าสนุก
เพื่อนไม่ตายด้วย
ไม่จะปาขวานอัดหน้าได้ มันสนุกแน่
มันปาไม่เอ้าอันล็อก
อันล็อก
เอ้า จิ๊กซอว์ดิ
อะ ผ่านไปได้ไงไม่น่าเชื่อ
งงอะ มีอันต่อไปแล้วเหรอ เอ้ยทำไมอันนี้มันยังไม่เปิดอันล็อกอันนี้เนี่ย
เออ
เฮ้ย มันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆ
เออ อยู่ใน robot ตัวนั้น โอ robot อะ
เดี๋ยวค่อยกลับไปแล้วกัน แต่เคลียร์ให้หมดก่อน อะไรอะเฮ้ยใคร เผา
เผา
ให้มันเดือดเลยไฟบัก
เป็นของเหลวหรือเปล่า
ไฟบักไฟบัก เผานั่น เลือดร้อน
ไม่น่าเชื่อ ลองเดินไปเหยียบดูดิ
เอ้ยตัดผิด
ไม่น่าเชื่อ
ตัด ตอกไข่ตอกไข่ตอกไข่
ถ้าเดินชง เดินชน
อู้ไม่ ข้าผิดไปแล้วล่ะ จะทำอะไรข้าเลย
ไม่น่าเชื่อ
เดินเลาะ
ถ้าโดนน้ำอ่ะ
หลบดิจิตอลหลบดิจิตอล
ถ้าโดนน้ำจะเป็นไร
เอ้า ปูมันตายอ่ะ
เอะ เอะ
ล็อกหลบ
แค่วิ่งผ่านแบบดิจิตอล
ไอ้เจ้า อุย
ไม่น่าเชื่อ
พ่นไฟพ่นไฟ พ่นไฟดิ อู้ไม่
วิ่งขึ้นข้างบนเลยคิดว่ากลัว
ไม่เอา
ทำนั้น
อุ้ย
ยังไม่เจอจิ๊กซอว์เลยรู้สึก่
ไม
เออ
ไม่ล็อกหลบดิจิตอลได้
โด โดน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลงมาข้างล่างเจอตัวอะไรเจอมังกรใช่ไหมถึงจะไปไม่ได้
เชื่อ เจอมังกร
หลบให้มันกัด
โลก
วิ่งขบวนวน อะไรเนี่ยเก็บไปเดินต่อเดินต่อ
นี่ตัว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
ไม่น่าเชื่อว่า
ตรงนี้อะไรไม่ไปขึ้นบนดีกว่า
ผ่าน
ไปโอ้ยโอ้โอ้รอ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 มารอมา
ต้องตีกัน
มาตีกันให้มันตีกัน
กระทืบ
มาตีกันมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
อืม อะไรเนี่ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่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 ตรงนี้
นี่ไง จะได้ไม่ขวางทางใช่ไหม
เร็ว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  ตีกันตีกันตีกันเรียบร้อยเรียบร้อย วัดขวานใหม่ก่อน
ไม่น่าเชื่อ ขวานจะแตก
หยิบขวานนี้มา ไปต่อปะ
จะไปด้านบนหรือทางหลัง
ไหนทางขวามีอะไรดูก่อนไม่มีอะไร
ไม่มี
เฮ้ยทำไมไอ้นั้นมันตายอ่ะอะลูกศรชี้มาตรงนี้
ตีแล้ว
เฮ้ยเอ้ย
เออ
จุด จุด
เออ
อะไรไม่รู้จุดจุดไว้ก่อน
มีตายนะ
เฮ้ยเอ้ยมีเทียนจุดเทียนแป๊บ
มีประตูด้วย เผาประตู
เอ้า เอาเข้าไป
เผาประตู
จุดไฟจุดไฟ เฮ้ยจุดเทียน จุดเทียนเป็นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์นะ
นี่อะไรอ่ะ เผาเลยเหรอ มันหลบไปข้างล่าง โอ้ย อะไรอ่ะมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง อยู่ไม่ห่างจากวัดร้างได้ยินเสียงตุ๊กแก เอ้า
ไม่น่าเชื่อมีรูปเราด้วย
เบอร์ใครเนี่ย โอ้เผา
ว่าแต่ ตัวข้าหายไปไหนวะ
เฮ้ยโอ้โห อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
จิ๊กซอว์
โอ้อยู่ตรงนี้เลย
เดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ล้ม
เฮ้ยมันล้มเอ้ยจุดจุดจุดใหม่รอบหนึ่ง
แล้วยิงปืน จิกบู
นี่อะไร อีกรอบหนึ่งอ่ะ
อยากรู้ต้องตามไปดู
มัน ตรงนี้ทางลงไหม อะไรอ่ะไม่มีไป
ไม่มี
ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เมาเปลี่ยนเมาเปลี่ยน
เยอะ
โอเคไป นี่ข้างล่างมีขวานอันนึงไม่เก็บเรายิงติดอะไรเนี่ย
แล้วมันลุมกระทืบมันอยู่อย่างเงี้ยไม่เลิก
นั่น แล้วเมื่อไหร่มันจะตายทีนะ
ไม่เลิก
ตรงนี้มีทางไปแต่ไปไม่ได้ ลูกศรชี้มาตรงนี้
ชี้ด้วยนะ
ตรงนี้ไปไม่ได้เอ๊ะถังเนี่ย
จุด
รำคาญเนี่ย เผาเนี่ย
บูม หินระเบิด
อยากรู้ว่าถังมันมีอะไร
หลบ
เอ้า
เพื่อนเรานี่เอง
ไม่จะล
ไม่น่าเชื่อ
งไปหาไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้ลงได้ป่ะ
รีบลงไปข้างบน
ลงไม่ได้
เชื่อสิ ถ้ำอ่ะ
เฮ้ยมันยิง
มันอาจจะถูกเปิดออกก็ได้
ไอ้นั่นหรือเปล่า
ยิง ยิง ยิงที่มันขังถ้ำใช่ไหมนั่นไง
นั่น ไงข้างบนไปไม่ได้ไปข้างล่างเลย unlock
ก็กลัว
grab this เอา
อ้าว
ศพ
อ้าว
ผมต้องไป ด่านนี้ครับ ต้องมาที่ด่านนี้แล้วก็มา เคลียร์ให้มันเสร็จสิ้น เพราะว่าด่านนี้มันจะโยงกับด่านข้างบนนะครับ
น่า ไม่น่าจะไม่น่าเชื่อเลย
จะไปโยงกับด่านข้างบนนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย
เอา กระเทาะออกได้ มาศึกษาดูมันเมื่อกี้นะครับ ก็ตรงนี้ กระเทาะ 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 อุ้ยดูดูโย จะมีตัวนี้ออกมา
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยโอ้
ต้องวิ่ง
โห
ต้องวิ่ง
รีบวิ่งวิ่งพลาดเลยอ่ะ
วิ่งมาตรงไหน
เนี่ยตรงรอยเท้า
ระเบิด มันตามมาหรือเปล่า มันตามมาหรือเปล่า
น่าเชื่อไม่ตามหรอกมั้ง
ตามมาหรือเปล่า มันตามมาหรือเปล่า
ถ้าตามมาแล้วก็จุดระเบิดตรงนั้นบูมตายหาทั้งสิ้น
ตายกันหมดเลยดิ เราก็ตายด้วย
แบบฆ่าล้างโคตร เจโนไซด์
เจนโนไซด์ ผมยังไม่ดูนะครับว่ามัน จะฆ่ายังไง เดี๋ยวจะลองฆ่าดูแล้วกัน เฮ้ย มันกินน่ะ มันกิน เฮ้ย ให้มันกินมาเรื่อยๆ
จุดระเบิดเลย
พอจุดแล้วมันก็จะได้นั่นเลย กินไปเรื่อย กินไปเรื่อย
ตัวกินหิน
พอจุดแล้วก็จะได้วิ่งหนีเลยนะครับ
จะเลยวิ่งหนีไปทางที่มันกิน หรือเปล่า
เฮ้ย
จุดไปเลย
อุ้ย เอ้า
หน้าแหก
เฮ้ย จุดระเบิดไปที่ครับ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ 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 ต้องไปเตรียมการก่อน ต้องจุดไฟตรงนี้ก่อน เอ้ย จุดระเบิด
ตุ่ม
อ๋อ เสร็จแล้ว รู้สึกว่า
เออ
อันนี้มันจะกระเทาะได้ด้วยนะ อ๋อ กระเทาะได้
อืม
แล้วทำเพื่อใคร
ก็งงอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ เสร็จแล้วมั้ง แค่ลองมันวิ่งมาเฉย
วิ่งมา กินหิน
ใช่แล้วครับ ไป บวก บวก บวก
บอกไม่คิดว่ากลัว แล้วโดนขวานสับหัว ของจริงนี่กระโดดฟันไปนานแล้ว หรือว่าเป็นเพราะกระต่ายสองตัวนั้น
โอ้ย สับ สับ
ไม่แน่
สับ โอ้มันถึงมาโจ
ไม่น่าเชื่อมันกระโดดมาได้
เอ้า มันไปทำทางเหรอ
ต้องไปตามทางรอยเท้า
ตามทางรอยเท้า ต้องเดินอยู่สุดปลายทางของเขา คือตรงนี้นั่นเอง
นี่แหละ ตรงนี้เลย
โดนทีเดียวตายเลยหรือเปล่าวะน่ะ
นายดิ
เฮ้ยมันจะทำยังไงอะ
ไม่แน่หรอก
เตรียมขวานไว้ก่อนแล้วกัน จะล่อยังไงดีเนี่ย
ถ้าคิวมันได้นี่ก็สุดยอด ไปเลย
มัน
ได้เวลา
ระเบิดตายเราก็ตายด้วยติดหินเมื่อกี้ ระเบิดตายอีกแล้ว โอ้ยว่าจะรอดแล้วนะมัวแต่มองมันไม่ได้มองระเบิด นี่รีบนะเนี่ย โอเอเขามีงานเข้า
ใช่แล้ว ต้องรีบไป
<coughs> ต้องรีบแล้วเอ้ย เร็วๆดิเร็วๆสิ เร็วสิเร็วสิ
อ๋อ Living Room กะเพราต้นไม้
เร็วสิ เร็วสิ กินเร็วๆหน่อยสิ กินเร็วจริงเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
กิโลนี่ไม่มีทางรอด ไม่เหลือ
ถ้าเกิดไอ้สัตว์ประหลาดนั่น มันมีรูนเฮดอะ
สุดยอดนะฮะ
<laughs> มันมีรูนเฮดแต่เรามีรูน
ดับเบิลนี่ตายห่า
invisibility เรามีรีเจนอะเอาไงอะไม่เคยกลัว
ถ้าโดนทุบอ่ะ
ก็ตายเหมือนกันนะ รูนอินวีอะดีสุดแล้ว ให้มันกินทางข้างบนก่อน
ถ้ามันมีอายอ่ะ
มีไออะ มีไอ มีไอก็ตีทิ้งดิ เอ้ยไม่ใช่ มีไอ
ตีทิ้ง
มีไอก็จบไง จบข่าวจบประเด็น นั่นมาแล้วมาแล้ว
จะมาแล้ว
มันกินไปเรื่อยมันกินไปเรื่อย
ชื่อติ๊กถูก Living
นั่น
Room ติดหิน ตายตาย
ตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าเอ้ยไม่ตายด้วย
เรา
ทำไมไม่ตายอ่ะ
รีบเดินไปตรงนั้นดีว่าต้นไม้มันหล่นแล้วมันเป็นสะพานหรือเปล่า
ใช่แล้วเป็นสะพาน
นั่นไง
ใครเล่น Not on Air แถวนี้
DFP อ๋อ
อ๋อจะ
อะ เกือบไปแล้วทำไม เกือบไม่ผ่าน Unlock
เย้ นี่ครับ
แล้วก็จะไปอีกทางหนึ่ง
มันจะมาใกล้กว่า แต่ The Bee นี่ก็รู้สึกจะยากพอสมควรนะเนี่ย
ใช่แล้วแหละ
ด่านนี้นี่ไม่รู้ว่าผ่านยังไง ต้องมากระเทาะเปลือก
I don't know ผล
กระเทาะเปลือก
ทุกอย่าง
ก็วาดมันใหม่ ไม่ ตรงนี้ สุปรุนตก
น่าเชื่อ
กระเทาะทำไมแล้ว อ้อ ตายรีบ นั่นนั่นนั่น โอ้ ใจเย็น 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 ใจเย็นใจเย็น
ใจร้อน ฟ้าผ่า
ปิงปิงแล้ว ไปเลย พึ่ง เอ้ามันเอาพึ่งตัวไหนมาเนี่ย
ว่าแต่
นั่นนั่นนั่น ดอกไม้ ดอกไม้
ดอก
ไปให้หมด
ดูดซะ
เฮ้ย นี่ไง ไอ้หน้าเขียว
ดูด
จับเพื่อนเราไป
จับโอเอไป
ใช่ ต้องไปล้างแค้น
เฮ้ย
กระเทาะเปลือก
อยู่ไกลแค่เอื้อม
กระเทาะไม่ได้ เก็บไข่
ไม่น่าเชื่อ
เก็บมา นี่ ตรงนี้ต้องใช้สายฟ้า มันจะ เอ้ย
มีความรุนแรง
อู้
พอสมควร
มันจะระเบิด มันจะระเบิดนะเนย แล้วไอ้นี่
จอ
ลูกไก่เหรอ จะ ลูกไก่บินได้
ลูกไก่ ไม่น่าเชื่อ มันเดินไวกว่าคนอีกจิ๊กซอว์ไม่เก็บอะครับ
เก็บ เดี๋ยวพึ่งตีตาย
ตีตาย ตรงนั้นคือ
เทาะ กระเทาะ อ๋อ กระเทาะละ อัน ได้น้ำแล้ว ไป ไป ตรงนี้ไม่มีอะไรขึ้นมาเพื่อ
ไม่น่า เชื่อ
โอ้ ใจเย็นพี่พึ่ง ใจเย็นพี่พึ่ง ถ้าเก็บนี่แบบตายแน่นอน